15 ธันวาคม เตรียมเพิ่มเงินขึ้นทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก เป็นหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เป็นประเด็นเนี่ยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดเลยครับเมื่อมีข่าวออกมานะครับว่าทางด่วนพิเศษนะครับประเทศไทยเนี่ยเตรียมขึ้นค่าทางด่วนสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการขึ้นค่าทางด่วนนะครับผม สืบเนื่องจากวันที่ 20 ตุลาคมนะครับมีรายงานว่า 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะมีการปรับค่าผ่านทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครระยะทาง 16.7 กิโลเมตรเพิ่มขึ้นอีก 15 บาท ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าที่ประชุมรับทราบเรื่องการเตรียมปรับค่าผ่านทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครระยะทาง 16.7 กิโลเมตรเพิ่มอีก 15 บาทแล้ว โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 64 ซึ่งการปรับขึ้นค่าผ่านทางดังกล่าวนั้นเป็นไปตามสัญญาสัมปทานกับเอกชนคู่สัญญาที่ต้องมีการปรับขึ้นทุก 5 ปีครับ สำหรับการปรับเพิ่มอัตราค่าผ่านทางด่วนสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพนะครับจะมีดังนี้นะฮะรถยนต์4ล้อนะครับเดิมนะฮะ50 บาท เพิ่มเป็น65 บาทครับรถ 6-10 ล้อนะครับเดิม80 บาทเป็น105 บาทครับรถมากกว่า10 ล้อนะครับจากเดิม115 บาทเพิ่มเป็น150 บาทครับส่วนในขณะนี้นะครับที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 การปรับค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นทำให้ประชาชนอาจได้รับผลกระทบไปด้วยนั้นทางบอร์ดกทพ.นะครับและกระทรวงคมนาคมได้มอบให้กทพ.เนี่ยเจรจากับคู่สัญญาบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปโดยในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเชิญ BEM นะครับมาหารือว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนอย่างไรบ้าง อาจจะชะลอปรับเพิ่มไปก่อนหรือมีโปรโมชั่นอะไรได้หรือไม่ทั้งนี้ต้องให้ได้ข้อสรุปมาตรการอย่างช้าต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับก่อนจะเสนอขอความเห็นชอบปรับขึ้นค่าผ่านทางจากบอร์ดกทพ.อีกครั้งในการประชุมกลางเดือนพฤศจิกายน 64 นี้ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ